เกือบสิ้นชื่อค่ะ แม่บอกหลายครั้งแล้วว่าไม่ให้ข้ามไปฝั่งนู้น ดีนะว่าวิ่งทันน่ะ ไม่งั้นน่ะ ไม่เหลือตายแน่ค่ะ แม่บอกแล้วว่าอย่าเดินเข้าไป อย่าเดินเข้าไป พอดีจริงๆหมาอยู่ในบ้านแหละ พอดีเขาเปิดประตู แล้วหมามันวิ่งออกมาเจอพอดีไงคะ ไล่ฟัดไปนอนหน้าประตูบ้าน ไปนอนหน้าประตูบ้านเขา แม่พูดหลายครั้งแล้ว ไม่ฟังแม่เลย ซิดเลยค่ะ ใจคอไม่ดีเลย ใจหายดิ ซิดเลย สิ้นชื่อเลย อยากสิ้นชื่อปื๊ดเหรอ ฮะ ฮะ กินข้าวกินปลาอิ่มแล้วไง เที่ยวตะลอนตะลอนไง แม่พูดไม่เคยฟังเลย ไม่เคยเชื่อเลย หึ ฟังแม่พูดบ้างไหม ฮะ ถามว่ามาฟังแม่พูดบ้างไหมว่าอย่าไปอย่าไปอ่ะ พูดหลายครั้งหลายหนแล้วเนี่ย พูดอะมองหน้าด้วย พูดอะมองหน้าด้วย ไม่ต้องหันหน้าไปที่อื่นเลยนะ เบิร์ต ได้ยินแม่พูดไหมหึ บอกแล้วนะว่าอย่าข้ามไปอย่าข้ามไป เผลอเนี่ยเดี๋ยวแผลบเข้าแผลบเข้า ไม่เคยฟังเลย สองตัวนะแล้วดุด้วยบอกแล้วว่าหมาคนอื่นนะเขาไม่เหมือนพี่ฝน พี่ฝนจะไปนอนข้างนอนเคียงก็ไม่เป็นไร หึ หาเรื่องจริงๆ นี่ใจเสียนะคะ ใจเสียเนี่ยนอนอยู่ตั้งนานแล้วก็ใจเสียไงว่าเอ้ย ตกใจอ่ะ ตกใจอ่ะ ตกใจมากเลยนะ คือกระโดดข้ามมาทันนะ รำคาญแม่ ปิดหน้าซะ บ่นอยู่ได้ ไม่บ่นได้ยังไงอ่ะ หึ ไม่ให้บ่นได้ยังไง หึ ถามว่าแม่เองแม่ก็ดูกรงนะคะ คืออยากจะจับมันใส่กรงไว้ แต่ไอเราก็ไม่ใช่เงินถุงเงินถังอะไร กรงก็ไม่ใช่ถูกๆ จะซื้อกรงแบบไม่แพงมากนะ มันก็ไม่แข็งแรงอยู่ไม่ได้ แล้วถามว่ามันไม่เอาใครค่ะ มันชอบอยู่ตัวเดียว แม่อ้อมก็ดูไว้ก็ไม่ใช่ถูกๆ บอกแล้วมันหลายตังค์มาก ของเก่าแม่อ้อมยังไม่ไปใช้หนี้เขาเลย ก็ไม่อยากสร้างหนี้ใหม่ ก็เลยไม่รู้จะทำยังไง ก็ได้แต่แบบเนี้ย คิดไปคิดไปอะค่ะ ได้แต่คิดอะนะ สงสารก็สงสารอะ ไม่อยากให้มันเที่ยวไปผจญภัยตลอนตลอนตลอนน่ะ แต่ให้ทำยังไงได้อะคะ ก็เราก็ไม่ใช่คนรวยเนาะ ตังก็ไม่มี เอาแค่แบบ หากินเลี้ยงลูกไปอะ เรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็เป็นบางช่วง แล้วช่วงนี้ก็ขายของก็ถามว่างานแม่อ้อมก็น้อยไม่ได้เยอะอะไร เพราะว่างานมันออกช้ามันมีปัญหา หมุนก็ไม่ทัน ทำไงได้อะ ไอเราก็อยากจะให้มันอยู่นะ อย่างสุข เลงแล้วค่ะ เลงกรงไว้แล้วค่ะ แต่ยังไม่มีตังค์ซื้อ โอ้ย ฝนก็จะฝนแล้วห่วงมันก็ห่วงนะ ไม่ใช่ว่าไม่ไม่ห่วงมันนะ ตัวแสบ เนี่ยว่าน่าสนใจที่ไหนคะ ทำเป็นนอนเนี่ยมันอิ่มแล้วไง กินข้าวไปหมดไป ชามหนึ่งเต็มๆอ่ะ แม่ออมทดลองใส่ไปชั้นล่างก็ไม่มีทีท่าว่าจะร้อง <coughs> แต่อยู่ด้วยกันกับคนอื่นไม่ได้ ต้องอยู่คนเดียวเพราะว่า นิสัยคือไม่ไม่เอาใคร คือไม่ไม่ไม่ยุ่งกับใครอ่ะ ชอบอยู่คนเดียว ก็ไม่ร้องไม่อะไรนะคะ สักพักแล้วล่ะ